เอาละครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Xeno Summoners กันอีกเช่นเคยนะฮะ ที่จริงก็คือ Summoner นั่นแหละนะจานกระแดะมาพูด Summoner ทางตัวเกมของ Xeno Summoner เนี่ยเขาก็ได้เปิดเป็น Open Beta เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในวันที่ 25 วันนี้ที่ผมอัดคลิปเนี่ย ซึ่งคลิปอาจจะลงแบบช่วงแบบ 28 อาจจะลงวันที่ 27 28 ประมาณนี้นะครับ แต่ก็วันนี้นะครับวันที่ 25 เนี่ยมันก็ได้เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน ซึ่งผมได้เคยสัญญาไว้ว่าเกมเนี่ย ถ้ามันเปิดตัวมาเนี่ย ผมจะเล่นสัก EP แล้วกันนะครับ สัก EP ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า ระบบมันจะต่างจากตอน Closed Beta หรือเปล่า แล้วก็กาชาของเกมเนี้ยมี rate เป็นยังไง แต่ที่รู้เนี่ยน้องคนนี้เขาก็ตูมอยู่เหมือนกัน <laughs> ซึ่งระบบของเกมนี้นะครับ ผมเคยพูดไปในตอนที่ Closed Beta แล้ว ในคลิปนี้ผมก็เลยคิดว่ามันเป็นภาษาไทยแล้วด้วยเนี่ย ผมก็คงไม่ต้องอธิบายระบบมันเยอะมาก ทุกคนที่โหลดตามพี่หรือว่าโหลดมาเล่นก่อนหน้านี้เนี่ย คงจะรู้กันอยู่แล้วว่าแต่ละเมนูเนี่ยมาทำอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าเป็นภาษาไทยไง เราก็ต้องอ่านออกอยู่แล้วแหละ <laughs> นะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับเป็นเกมแนวไหนนะครับ เป็นเกมแนว Idle RPG นะครับ ก็คือเราไม่ต้องทำอะไรเลย คือปล่อยฟาร์มไว้ เราเล่นคู่กับเกมหลัก เล่นคู่กับเกม My Hero เล่นคู่กับเกม 7 บาป เกมยูกิ แล้วก็ปล่อยเกมเนี้ยไว้ข้างๆ ก็ดูดูไปแล้วพอแบบเอ้ยมันไม่ไหวจริงๆ ค่อยเปลี่ยนไปอัพตัวละครอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูระบบของการต่อสู้กันก่อน ซึ่งสิ่งหนึ่งที่ผมชอบในเกมนี้นะ นอกจากสาวๆที่มันตูมๆแล้วเนี่ย <laughs> หรือว่าเป็นความง่ายของการเล่นแล้วเนี่ย คือมันไม่ต้องทำอะไรเยอะนะ ก็เป็น sound background นี่แหละนะฮะที่ผมชอบคือมันเพราะมากอะ่ะ ดูดิ เห็นปะมันเพราะมากนะฮะอ่ะมันแบบทำให้เราชิวๆไง เราไปดูระบบการต่อสู้กันทุกคน ซึ่งตอนนี้ผมปล่อยฟาร์มไว้นะครับ ผมปล่อยฟาร์มไว้ก็เก็บได้นะฮะ เนี่ยคือการปล่อย bot พอปล่อย bot เนี่ยเป็น background พื้นหลังอย่างเงี้ย เราก็สามารถมาเก็บ EXP ตรงนี้ได้นะครับเนี่ย แล้วก็มีการสำรวจอัตโนมัติด้วยก็คือ มันจะหาของตามแบบตามด่านนั้นๆนะฮะว่าเอ้ยด่านนั้นมีของอะไรก็จะ drop ตามนั้น ส่วนการข้ามแอนิเมชันของการต่อสู้เนี่ย ซึ่งถ้าเราเดินไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะมีโอกาสเจอ monster หรือว่าเจอพวกบอสหรือว่าเจอพวกมอนที่แบบตามด่าน เราก็สามารถข้ามแอนิเมชันการต่อสู้ไปได้นะครับ เริ่มสำรวจเลย เราก็รอจนกว่าเนี่ยเจอมอนแล้วใช่ไหม attack ไปได้นะครับ กด attack ได้เพื่อดูระบบการต่อสู้ แต่ว่าผมคิดว่าไม่น่าจะรอด เพราะว่ามันมอนมันโหดนะครับเลเวล20 เลย ซึ่งผมเนี่ยแต่ละตัวดูดิเลเวล13 อย่างเงี้ย30 อย่างเงี้ย โอ้โห อันนี้ไหลเป็นน้ำเลย
あなたの心を
ข้างล่างคือเลือดนะครับ ทุกคนมีเลือดแล้วก็มีแต่ละตัวละครมี
癒して。
skill ด้วย1 skill นะฮะ หลักๆของเกมเนี้ยจะเน้นที่ passive ของตัวละครนั้นๆนะครับ skill มีแค่1 skill แต่ว่า passive เนี่ยคือมีเยอะนะฮะ อันนี้ก็น่าจะแตกนะหรือเปล่า จะดูซิว่าจานหมีจะแตกไหม แตกไหม โอเค ตายไปแล้วนะฮะ อ่ะ เรียบร้อยไหมเรียบร้อยนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ผ่านเนี่ย เราสามารถกลับไปที่แผนที่เดิมได้นะฮะ ก็กดตรงทางซ้ายบน นี่เลย ก็จะมีระดับแบบ 5 ดาวทองแดง มีเงิน มีทองนะครับ มีระดับทองด้วย แล้วก็มีแบบไอเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร ซึ่งไอดาวพวกนี้สำคัญ อ่ะเดี๋ยวผมจะแวบไปให้ดูนิดนึง ตรงเลเวลของเราเนี่ยข้างบนเห็นไหมที่เป็นรูปอวตารเราเนี่ย ตรงดาวตรงเนี้ย มันก็คือเหมือนกับเป็นประสบการณ์ของ ID นะว่าแต่ละ ID เนี่ย มันเล่นไปสูงขนาดไหนแล้วนะครับ จะเริ่มต้นที่ 1 ทองแดงนะครับ 1 ดาวทองแดง แล้วก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ รู้สึกจะเป็น 6 หรือ 5 นี่แหละ แล้วก็จะกลายเป็น 1 เงิน ก็คือตอนนี้ผมอยู่ที่ 1 ดาวเงิน มันก็จะอัพไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ EXP ก็อยู่ข้างล่างตรงนี้เลยนะฮะ อ่ะเราไปดูระบบการต่อสู้กันต่อนะ เมื่อกี้ผมแพ้แล้วทำยังไงดีแผนที่ดีกว่าทางซ้าย เพื่อไปที่ทวีปนี้แล้วก็ปรับเป็นระดับแบบทั่วไปก็ได้ หรือว่ายากก็ได้เอายากดีกว่า เพราะว่ายากได้ของดีกว่าทั่วไป อ่ะประมาณนี้แล้วก็เริ่มสำรวจไป น้องๆเขาก็เดินไป มีการเก็บนี่ด้วยนะ เก็บแบบพวกของแบบพวกของ craft หรือว่าพวกอาหารเอาไว้สำหรับเลี้ยงสัตว์เลี้ยงในเกมนี้มีสัตว์เลี้ยงด้วยมีฟาร์มด้วยนะครับอ่ะเราไปดูก็คือว่าถ้าเราแบบชนะชัวร์ๆเนี่ยคือมันจะการันตีชนะชัวร์ๆก็คือเราสามารถข้ามแอนิเมชันได้ แต่ว่าถ้าไม่ข้ามเนี่ยคือเรากดต่อสู้ได้นะฮะนี่ตามนี้เลย
何よりですね。
skill ก็มีกดอัตโนมัติด้วยนะ แล้วก็กดคูณนะครับคูณ 1 กับคูณ 2 แล้วเราสามารถเลือกบังคับตัวละครได้โดยการกดที่ตัวละครตรงนี้นะครับ ข้างล่างเนี่ยแล้วก็เดินมาเลยนะฮะประมาณนี้ เราสามารถบังคับได้นะครับ แต่จริงๆอ่ะคืออัตโนมัติไปดีกว่า
あなたの
นะ
心を癒してあげます。
คือเกมนี้เราไม่จำเป็นต้องเดินเยอะ <laughs> นะเราปล่อยให้ตัวละครใช้ skill ไปเนี่ยแล้วก็บวกกับ combo กับ passive ของตัวละครนั้นๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะจบไวกว่า ซึ่งข้างบนเนี่ยมันจะมีความคืบหน้าอยู่ตอนนี้ผมเคลียร์ไปเรียบร้อยแล้วระดับแบบยากเคลียร์ไปเรียบร้อยแล้ว คือถ้าเราสะสม 50% เนี่ยจะได้ตั๋วเป็นตั๋วกาชานี่คือตั๋วกาชานะฮะแล้วก็สะสมครบ 100% เนี่ยก็จะได้ตั๋วกาชาเหมือนกัน ส่วนข้างล่างอันนี้โลจิสติกก็คือเปิดเมื่อ Silver 3ซึ่งผมยังไม่ถึง ผมคิดว่าคงจะเป็นการสำรวจนะฮะ แล้วก็มีบอสด้วยบอสนี่คือต้องเคลียร์ ระดับแบบ Nightmare ก่อน ซึ่งผมยังไม่ผ่านเหมือนกัน <laughs> Nightmare ยังไม่ผ่านนะฮะถ้าผ่าน Nightmare ไปแล้วเนี่ยบอสตรงนี้จะต่อสู้ได้ นะครับแล้วก็จะได้ของรางวัลตามนี้เลยของรางวัลส่วนใหญ่ของบอสจะเป็นการ craft ของก็คือ craft แบบพวกสร้อยอาวุธ ชุด แล้วก็มีแบบต่างหงต่างหูประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ได้เงินด้วยนะประมาณนี้ เราสามารถกดออกจากหน้านี้ได้นะรางวัลศึกนี่คือรางวัลสำหรับด่านนั้นๆที่เหมือนสะสมอ่ะเป็นกล่องสะสมรางวัลน่ะเราสามารถมากดรับทั้งหมดได้ตรงนี้ นะครับเนี่ย แล้วก็ EXP ก็เก็บได้นะนี่เลยนะครับ คือเราชัวร์ๆว่าเอ้ยเราผ่านชัวร์แล้วก็สามารถกดออกตรงนี้ได้นะไอ้ส่วนนั้นมันก็เล่นไปนะครับระบบการต่อสู้มันก็ประมาณนี้แหละ มันปล่อยฟาร์มแบบพื้นหลังได้อะโดยที่เราไม่ต้องไปจดจ่อว่าเราต้องเข้าไปในหน้าต่อสู้อย่างเดียวอะ มาในส่วนของฮีโร่กันบ้างมาดูฮีโร่กันหน่อยลูเคียนี่คือตัวละคร สาว mage ไม่ใช่สาว mage สาวแม่ชี ที่ผมอวยมากๆในเรื่อง <laughs> ในเกมนี้นะ คือแบบ มันระดับพระกาฬจริงๆ
วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย
ก็รู้ๆกันอยู่ว่าคืออะไรอาจารย์ตัวละครเนี่ยจะมี2 passive ก็คือนี่เลย passive แรกกับ passive 2แล้วก็มี skill แค่ skill เดียวก็คือ skill โจมตีแต่ว่า skill แต่ละ skill เนี่ยถ้าเป็นเอฟเฟกต์1ดาวก็จะเป็นตามนี้แต่ว่า2ดาวจะเพิ่มความแรงหรือว่าจะเพิ่มเอฟเฟกต์เพิ่มเติมเข้าไป ไปเรื่อยๆจนถึง6ดาว7ดาวนะ7ดาวสูงสุด ซึ่งดาวเนี่ยดูยังไงดาวนี่ก็คือดูตรงนี้แหละเนี่ยลูเคียมีแค่1ดาวเราสามารถอัพดาวได้โดยการกดตรงนี้ก็ใช้เศษฮีโร่ถึง40เศษตอนนี้ผมมีอยู่น่าจะมีอยู่นะ อ่ะเรียบร้อยเป็น2ดาวนะครับ skill ตรงนี้ก็จะปลดล็อกนี่ตรงนี้เลย เอฟเฟกต์ที่2นะ ประมาณนี้ถ้าอัพอีกล่ะอัพอีกได้ไหม อัพอีกก็ได้นะครับเพราะว่าเศษผมพอไงก็เป็น3ดาวและอีกอันหนึ่งได้ไหม ได้นะครับเป็น4ดาวโอเคน่าจะหมดแล้วป่ะเศษน่าจะหมดแล้วนะใช่ไหม หมดแล้วนะครับวัตถุดิบไม่พอแล้วดูจากข้างบนตรงนี้ได้นะทางซ้ายบน ตอนนี้คือ4ดาวและลูเคียก็จะเป็นเอฟเฟกต์ตามนี้เลยนะครับลูเคียอัญเชิญป้ายศักดิ์สิทธิ์สาย heal นะเป็นสาย heal เพื่อนหรือว่าทำ damage ใส่เป้าหมายได้ นะฮะแบบหมู่ด้วยต่อเนื่อง7วิ ส่วนนี้ก็คือ passive ก็เหมือนกัน มันจะเก่งได้ก็คือดาวของตัวละครนี่แหละถ้ายิ่งดาวสูงเนี่ย skill แต่ละ skill จะมีเอฟเฟกต์ที่เก่งขึ้นจะดีขึ้นนะ แล้วก็นี่คือ passive ที่2นะครับก็เหมือนกันเลยตอนนี้คือ4ดาวใช่ไหมเมื่อ HP ของลูเคียต่ำกว่า 25% จะเพิ่มป้องกัน120ก็เป็นตามนี้ นะเราสามารถส่ง gift ได้ด้วยเป็นการส่งของขวัญนะครับนี่เพิ่มค่าความสนิทนะ5แต้มนี่เลย
抱くだけのならいいですよ。
ตอนนี้หัวใจก็มี5แล้ว นะครับประมาณนี้ แล้วก็ส่ง gift เนี่ยคือจะ reset ทุกๆ2ชั่วโมงนะไม่ใช่ว่าส่ง gift ได้ตลอดนะครับมันต้องรอ cooldown ด้วยซึ่งแต่ละตัวละครก็จะมี cooldown เป็นของตัวเองจะไม่รวมกันมีการปลุกพลังด้วยนะปลุกพลังก็ต้องเป็น7ดาวขึ้นไป ถ้าพูดง่ายๆก็คือเป็นการ awake ตัวละครนั่นแหละ ส่วนนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่ใส่จะมีดาบชุดมีสร้อยมีแหวนมีต่างหู ถามว่ามีไหมเนี่ยก็ไม่มีเราสามารถไป craft อุปกรณ์ได้โดยการกดที่หน้าแรกนะครับแล้วก็ไปที่ปราสาทลอยฟ้า แล้วก็มาที่นี่เลยเวิร์กช็อปนะฮะนี่ สูตรหล่อนี่อันนี้เลย เราก็ craft สักอันหนึ่งแล้วกัน เอารู้สึกลูเคียจะใช้เวทมนต์มั้งใช่ไหมก็นี่ไง craft เวทมนต์มา ส่วนของตรงนี้หาจากไหนของตรงนี้หาได้จากด่านทั่วไปนั่นแหละที่เราให้เก็บไอ้เก็บทั้งหมดเมื่อกี้ ก็จะมีโอกาส drop ไม้ด้วย drop ต้นไม้ drop หิน หรือว่า drop อันนี้คืออะไรไม่รู้นะ เป็นเส้นไหมโอเคนะครับ อ่ะกดสร้างได้นี่เลยประมาณนี้นะครับ ได้เป็นไม้เท้าเวทมนต์ระดับ B มานะฮะ ก็ไปใส่ให้กับฮีโร่ได้ นี่ไง อ่ะ ใส่ไปก็มีตีบวก มีล้างหลอม มีสั่นพ้อง สั่งพ้องรู้สึกว่า อ๋อ ต้องเป็นระดับ SR ขึ้นไปเนาะ ล้างหลอมล่ะ อันนี้เป็น SR ขึ้นไป โอเค รู้สึกระดับ B แม่งไม่มีอะไรเลยนะฮะ <laughs> ก็มีตีบวกได้ SR ขึ้นไปเหมือนกัน แล้วฝังล่ะ โอ้โห อันนี้เป็น SR ฝังก็น่าจะเป็นพวกแบบใส่รูนหรือเปล่า ประมาณนั้น
Okay.
แล้วก็ติดตั้งทันทีนะ อ่ะไป นี่ไง ติดตั้งทันที มันก็จะใส่อุปกรณ์และเรียบร้อย เรามีสาวเรียกแขก อันนี้รู้สึกว่าจะตั้งเป็นเหมือนกับเป็น leader ป่ะ ใช่ไหม เป็น leader แบบ คล้ายๆกับเกมอื่นที่มีตั้งดาวอะเพื่อแบบเป็น leader หน้าจอแรก หรือว่าให้เพื่อนยืมไปเล่นอะไรประมาณนั้น เช็คดูนี่คือ ถ้าเล่นในโทรศัพท์เนี่ยผมไม่รู้ว่าซูมได้หรือเปล่านะแต่ว่า
救世主様は慈悲深い心をお持ちですね。
เบิ่มเบิ่ม เบิ่มเบิ่มเลย ลูเคียนี่เบิ่มเบิ่มของจริงว่ะ โอเคนะฮะ นี่ก็คือหมวดของตัวละคร แล้วก็มีเยอะด้วยนะ คือตัวละครเนี่ยมีเยอะมากทุกคนดูดิ ระดับแบบ SR หรือว่าระดับแบบ SR ระดับแบบ R เนี่ยคือเพียบเลยทุกคน พอเรากดเข้ามาที่ฮีโร่เนี่ย มันก็จะมีประวัติของตัวละครนั้นๆ มี base stat มี skill มี passive ให้ดู แล้วก็มีรูปให้ดูด้วย นี่เลย น้องคนนี้นี่คือโลลิคอน ยังก่อนจานเราหาตัวละครอวยดีกว่า ใช่ไหม เราเล่นเกมแบบพวกสาวๆงี้ต้องมีตัวละครอวยดิจาน นี่เปล่า <laughs> ก็เป็นแม่นางต้นไม้ไหมพฤกษาป่ะราชินีแห่งป่าหลินฟู โอเค ไหนดูซิมีตัวละครไหน โอ้โห โอลู SR นักวิชาการต้องสาบ ผมอยากได้ตัวน้องมากกว่าระดับแบบ SR อีกอะโอ้โหมันตูมจริงๆนะ โอเค นี่ก็คือส่วนของฮีโร่หรือว่าตัวละครในเกมนี้นะ ก็เป็นตามนี้เลยนะครับ มี 3 ระดับด้วยกันนะ เกมนี้ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็มีร้านค้านะครับ ก็มีพวกร้านค้าทั่วไปอะเนาะ แล้วก็มีฟาร์มป่าด้วยนี่ อันนี้คือปลูกต้นไม้ได้ ปลูกต้นไม้เนี่ยคือเราสามารถเก็บวัตถุดิบเพื่อไป craft ของได้นะฮะ อ่ะ อันนี้คือเหมือนน้ำยาเร่งโตนะครับ ก็คือการแบบรดน้ำต้นไม้นั่นแหละง่ายๆนะฮะ เราก็รดน้ำต้นไม้ไป นี่ไง รดไปเรื่อยๆ แล้วก็เก็บทีเดียวตรงนี้เลยนะครับ นี่ได้ขอนไม้มา ไอ้ขอนไม้ตรงนี้ก็แน่นอนว่าเอาไป craft ไอ้อาวุธเมื่อกี้ไง แล้วก็ได้ EXP มา 50 มีฟาร์มสัตว์ด้วย ฟาร์มสัตว์ก็เหมือนกับเมื่อกี้แหละ รับทันทีดิ ได้ไหม ยังใช่ไหมอ๋อ ต้องให้เหมือนให้อาหารเหมือนกับไอ้ต้นไม้เมื่อกี้แหละนะครับ นี่ไง ให้อาหารของน้อง เร่งโตไปแต่ว่าถ้าไม่เร่งโตเนี่ยเราก็ปล่อยได้นะมันจะมีเหมือนหลอดข้างบนอยู่เนี่ยข้างบนตรงเนี้ย ระยะการเติบโตเนี่ยแต่ถ้าไม่อยากแบบรอก็เร่งโตได้โดยการกินน้ำยาตรงนี้ นะฮะรับทันทีสิ นี่มีได้ขนนกได้ไข่มาด้วยได้เนื้อแล้วก็ได้ EXP 50 มี PP ด้วยนะอารีนาแต่ยังไม่เปิดป่ะ อ่ะเปิดแล้วอ่ะ ท้าทายได้ทั้งหมดกี่ครั้งเนี่ยแต้มอารีนานี้รู้สึกว่าต้องซื้อเป็นเพชรเหรอ แล้วก็ท้าทายได้แล้วกดดูคู่ต่อสู้ได้ไหมว่าอ๋อดูได้เนาะ25อย่างนี้ใครจะไหวอะโดนตบแตกแน่นอน โอ้โหแต่ละตัวไม่เวลสูงๆทั้งนั้นเลยทุกคน ไม่น่ารอดนะเราไปดูหน่อยแล้วกันว่ารอดไหมการต่อสู้ล่มขึ้นแล้วก็เป็นอัตโนมัติใช่ไหมกดออกได้ไหมไม่ได้นะฮะ โอเค โอ้โหเลือดไหลเป็นน้ำ เป็นน้ำเป็นสายทาน เลือดไหลเป็นแบบโอ้โหไหลจูดเรียบร้อยตัวจานหมีแตกพ่าย
あなたの心を癒していきます。
น้องๆเขาก็ตัวแตกนะฮะเรามี30อยู่2ตัวก็ถึกขึ้นมาหน่อย ก็มีลูเคียกับน้องคนนี้ระดับ R เนี่ย เฮ้ยลูเคียยืนนานอยู่นะทุกคนเป็น4 ดาวด้วยนะเลยยืนนาน
何が
ดูดิเด้งเลือดโคตรเยอะอะ <laughs> ตีไม่ลง อีกฝ่ายกดผมไม่ลงเอายังไงอะครับรอดไหมฮะลูเคียคิวไป2ตัวแล้ว แต่ว่าเขาก็มีเพิ่มมานะตัวสำรองเขาอะนะ ผมว่าไม่น่าจะรอดนะดูทรงแล้ว น่าจะตาย น่าจะแตกพ่ายแต่ว่าถึกมากนะลูเคียเนี่ยนี่เป็น SR เองนะ เรียบร้อย <laughs> ก็แพ้ไป พอแพ้เนี่ยมันจะไม่เสียแต้มตรงนี้ด้วยปะ ไอ้ตรงนี้น่าจะไม่เสียนะ มาเรามาดูกาชากันทุกคน นี่คือกาชาของเกมนี้ผมมีตั๋วฟรีอยู่2ใบจากเนื้อเรื่องได้จากเนื้อเรื่อง ก็จะมีทั้งหมด3ตู้นะฮะมีตู้เงินก็คือใช้เงินในเกมเปิดมีตู้ปกติชั้นสูงแล้วก็มีตู้จำกัดเวลาก็จะเป็นตู้อีเวนต์ตาม patch นั้น ผมมีตั๋วฟรีอยู่10ใบเป็นตั๋วแบบเปิดทีละครั้งอะนะแล้วก็มีตั๋วแบบ10ครั้งอยู่2ใบ ผมจะเปิดให้หมดเลยละกันคลิปนี้ไป เริ่มจาก10ครั้งก่อน ได้ไหมฮีโร่ SR ได้มาเลยคือเขาบอกตรงนี้เลยใช่ไหมว่าได้ตัวละครชัวร์ โอเค ได้
私は竜だよ。
มิวซิก้าตัวนี้ก็ดีนะรูปร่างดีเหมือนกันนะใช้ได้ว่ะ
本当の本当よ。
เราก็ได้มี อะไรเนี่ยเหมือนมีเศษนะครับเป็นเศษ SR นะเราสะสมก็ได้ตัว นะฮะแล้วก็มีเศษแบบทั่วไปด้วยโอเค อีกครั้งหนึ่งแล้วกัน มาได้ SR อีกไหมได้เปล่าจาน วิเวียน ไม่น่าจะได้นะถ้าเป็นระดับ SR เนี่ยคงจะโชว์ข้างหน้าแหละแต่ว่าไม่มีไงอันนี้คือโชว์ SR มาก่อนแสดงว่าเกลือจานหมีเกลือชัวร์นี่ไงเกลือ ได้ตัวใหม่ก็คือข้างหน้าแล้วก็ได้มีเศษลูเคียด้วย40เศษเลยเพราะว่าน่าจะได้เป็นตัวละครซ้ำหรือเปล่าแล้วก็ได้เป็นเศษมาเนาะ อ๋อแล้วสามารถใช้ตั๋วเนี่ยเปิดทีละครั้งเนี่ยสามารถเปิด10ครั้งได้เลยเราเปิด10ครั้งแล้วกันผมอยากได้อาลาที่เป็นตัวหน้าตู้ตรงนี้เนี่ยเพราะว่ามันเบิ่มๆดีนะ จารย์หมีไม่สนอะไรทั้งนั้นสนแต่นม มาตูมที่3มาเปล่า SR หรือเปล่ายังไง เปลี่ยนเป็นสี <laughs> release อ๋อน่าจะเกลือนะดูทรงแล้วเราก็ได้ทหารปืนยาวมาน่าจะเป็นกีกี้แต่ว่ากีกี้ของเกมนี้ไม่มันตูมจังวะ วิเวียนอีกแล้วเหรอ เรียบร้อย เรียบร้อยจารย์หมี ตัวแตก เราซื้อตั๋วเพิ่มได้ไหมก็ใช้ 1,300 เพชรนะครับผมมีเพชรอยู่ 2,000 นะก็ซื้อไป1ใบแล้วกัน มาเปิดต่อดีครับ SR มาหรือเปล่า ต้องมาแล้วจริงต้องมาแล้ว ยังไงโอ้โหโอ้ได้หลินฟูมาตัวนี้ผมอยากได้เฮ้ยเจหลินฟู <laughs> ไม่มันตุ่มจังวะเฮเบเลส เฮ้ยทำไม SR ตัว art มันสวยอย่างเลยทุกคนนี่ขนาดเป็น SR นะ art สวยมากนะ เรียบร้อยจารย์หมีเกลือแดก ประเดิมเกมใหม่ของช่องไม่มันเกลือจังวะ ไม่เป็นไรนะครับถือว่าผมจะไปเก็บเพชรมาเปิดใหม่แล้วกันหรือว่าไม่ก็รี ID ใหม่แล้วกันโอ้โหอย่างชอบ นี่เป็นกระเป๋านะก็ให้ดูว่ากระเป๋าเราเนี่ยมีอะไรบ้างมีสมุด up level ตัวละครด้วยนะครับผมก็ลืมบอกเมื่อกี้ว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยสามารถเอาสมุดเนี่ยมา up level ได้ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะโอเคเกม Xeno Summoner ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละทุกคนนะฮะนี่คือทั้งหมดแหละ ส่วนระบบอื่นๆที่เหลือทุกคนผมว่าน่าจะรู้เรื่องกันอยู่แล้วแหละเพราะว่าเป็นภาษาไทยด้วยคงจะอ่านกันรู้เรื่องอะนะ <laughs> ถ้าทางตัวเกมเขาไม่แปลแบบไม่แปลภาษา Google นะ <laughs> คงจะอ่านกันได้นะฮะ ก็วันนี้นะครับเกมนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะคนไหนที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับที่สำคัญคืออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเพื่อไม่พลาดคลิปผมนะครับส่วนคลิปหน้าจะมีคลิปอะไรนะครับก็อย่าลืมติดตามไปด้วยนะส่วนในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีผม